天很蓝，钟摆的带着样，白白了心，白抱着你会依蓝 ร้องได้แค่นี้จำได้ละอันนี้เป็นเพลงประกอบ F4 เมื่อก่อนก็เป็นเจ้าแม่ซีรีส์เหมือนกันอันนี้ F4 เป็นซีรีส์ไต้หวันเนาะที่โด่งดังมากๆแอมชอบ original ที่สุดแต่ว่าเวอร์ชันเกาหลีก็ดูเพราะช่วงนั้นยังเป็นยุคที่ดูซีรีส์อยู่นะคะแล้วก็เป็นยุคที่แบบ ดูมากเกินไปมีคนสุดโต่งไม่รู้จักแบ่งเวลาอย่าเลียนแบบนะคะ นักเรียนลูกศิษย์ทุกคนแล้วก็ ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายทุกๆคน เราควรจะแบ่งเวลาให้ดีค่ะ balance อะไรที่มากเกินไปถึงมันจะเป็นสิ่งที่ดีมันก็ให้โทษได้นะคะนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะคะแบ่งเวลา เลือกอาหารที่ดีเลือกน้ำดื่มให้เพียงพอนะคะอยู่ในที่อากาศบริสุทธิ์ออกกำลังกายนะคะที่พอดีกับเรานะคะแล้วก็ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอมันก็จะทำให้เรามีสุขภาพดีแล้วก็แบ่งเวลาหาเราจริงๆเราสามารถทำกิจกรรมที่สนุกสนานบันเทิงอะไรที่ทุกอย่างเลยแต่ว่าเราจะต้องไม่ลืมว่าเป้าหมาย ชีวิตความฝันใดๆของเราอ่ะ อีก5ปีเราต้องการวิถีชีวิตยังไงแล้วมันจะต้องมีพัฒนาทักษะอะไรจะต้องทำอะไรแล้วเครื่องมือหรือว่างานเดิมที่เราทำอยู่เนี่ยมันให้ได้หรือเปล่า ด้วย แล้วเขียนออกมาเลยค่ะเขาบอกว่ามีงานวิจัยค่ะว่าคนที่เขียนเป้าหมายออกมาคือนักศึกษาที่อเมริกานะคะตอนนั้นนะคะ ถ้าเขาจบออกมาเนี่ยแล้วคนที่เขียนเป้าหมายของเขาลงไปในกระดาษเขียนเป็นตัวอักษรเนี่ย จะสามารถประสบความสำเร็จในเป้าหมายนั้นได้มากกว่าคนที่ไม่เขียนถึง 80% ชีวิตมันมีอะไรเยอะแยะค่ะดังนั้นเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะที่บอกให้เขียนมันก็เขียนค่ะแล้วถ้าใครที่เป็น V เหมือนกันอย่างแอมอะเป็น V คือมันเป็นคนที่เรียนรู้ได้ดีจากภาพนะคะก็หาภาพแปะ Impact แอมมากเพราะแอมเปลี่ยน แอมได้ภาพแต่แอมเขียนก่อนนะและแอมก็หาภาพมาแปะที่ใกล้เคียงความฝันแอมที่สุดและแอมเปลี่ยนมาชุดเนี้ยที่แปะเป็นชุดที่3ละใครไม่เชื่อแล้วแต่ลองไปไม่ต้องเชื่อก็ได้ค่ะลองไปหาข้อมูลดูว่ามันจริงหรือเปล่า ดังนั้น ชวนค่ะว่า เราจัดเวลาค่ะทำสิ่งที่ให้ได้ในชีวิตที่เราต้องการก่อน นะคะแล้วก็จัดเวลาที่รีแลกซ์บ้างอะไรบ้าง ที่เหลือนะคะเอาไว้ทำแบบเป็นส่วนที่เหลือแล้วเราอ่ะจะได้ชีวิตในแบบที่ต้องการถึงเราไม่ได้100มันก็เกิน50ก็ดีกว่าย่ำอยู่กับที่แล้วก็ใช้ชีวิตแบบ เสียดายรู้งี้เนี่ย ตายไปอ่ะเราจะเสียใจในสิ่งที่เราไม่ได้ทำ มากกว่าสิ่งที่เราทำผิดพลาดลงไป มันเรื่องจริงเชื่อ1,000,000%เพราะเกือบตายมา3ครั้งแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะก็เป็นกำลังใจทุกคนค่ะได้ชีวิตที่ต้องการมีความสุขสำเร็จ แล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งดีๆที่ตั้งใจค่ะ